นี่นะฮะ ถักเชือกอย่างเดียวไม่ได้ลงรักไม่ได้ลงรักน้ำเกี่ยงไม่ได้ลงยางไม้อะไรเป็นการถักเชือกอย่างเดียวลูกเล็กนะฮะพิเศษนี่ประมาณเหรียญ บาทป่ะ นี่เหรียญอะไรวะเดี๋ยวนะ เหรียญบาทโดยประมาณนะ ใหญ่กว่าเหรียญบาทนิดนึงเล็กมากๆผมเองก็ตั้งแต่ เก็บสะสมมาก็ไม่เคยเห็นเล็กขนาดนี้เลยนะ มีเสียงนะมีน้ำหนัก ขนาดที่ผมห้อยอยู่ก็ว่าเล็กแล้วนะนี่เล็กมากๆแล้วโหแล้ว หลวงปู่รอดด้วย ผมก็เลยมาทำคลิปไว้ เนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกัน นี่เป็นแบบปกตินี่ก็จะเป็นลูก เล็กเลยเรียกว่าเบี้ยแก้สาริกาเลยมั้งเนี่ยเอาเบี้ยสาริกาแล้วกันนะ เนี่ย ถักเชือกอย่างเดียวไม่ได้ลงรัก ไม่ได้ลงยางไม้อะไรแต่เดี๋ยวจะให้ดู ส่องให้ดูคือพิเศษยังไงคืออันเนี้ยดูจากภายนอกนะ โอเคละผมดูของผมนะผ่านนะเพราะลูกเนี้ย แต่เดี๋ยวเราจะมาส่องให้ดู ดูยังไงนะสำหรับผมนะที่นี่เห็นเนี่ยเห็นไหมฮะ คือ มันเห็นไขดันขึ้นมาดูเชือกก่อนก็ได้ดูเชือกไปนะดูพร้อมๆกัน นะครับเห็นไหมฮะเชือกนี่เก่าแห้งมากเลยนะเนี่ย นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยเชือกแห้งมากเลยนะ เนี่ยสวยๆเลยแล้วเชือกนี่ ยังเป็นสันคมเลยแสดงว่า เหมือนกับไม่ได้ผ่านการใช้อ่ะผ่านการใช้มาก็น้อย น้อยมากเพราะ สันเชือกนะยังเป็นสันอยู่เลยอ่ะสันคมอยู่เลย แต่ถ้าใช้มาเยอะๆนะเขาจะแบนๆแบนๆเรียบๆใช่ไหมแต่ที่ยังคมอยู่เลยแต่ที่เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยผมเคยทำคลิปไปบ่อยนะฮะเนี่ยนะคือไขตะกั่วที่มันดันจากด้านในขึ้นมานะฮะเนี่ยเขาจะดันขึ้นมาตามซอกตามอนูที่มันมีรูอากาศนะ เนี่ยนะฮะเนี่ยทางนั้นเลยนะฮะเนี่ยเป็นไขตะกั่วดันขึ้นมานี่ตรงนี้เห็นชัดเลยเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย ครับ เพราะฉะนั้นมันก็บอกได้ว่า เป็น เบี้ยที่มีอายุ ได้เลยนะครับ ที่ไขตะกั่วดันขึ้นมาเดี๋ยวนะด้านนี้จะเห็นชัดเลย นะฮะเนี่ยนะฮะสีครีมครีมขาวๆออกนวลๆเนี่ยไขตะกั่วแล้วดูเชือกได้แห้งเห็นไหมฮะ เชือกนี่หมดอายุแล้วนะ เนี่ยแหละฮะเนี่ยสุดยอดเลย น่ารักมากเห็นไหมมองไกลๆยังเห็น ไขตะกั่วดันขึ้นมาเนี่ยสีขาวนวลๆน่ะ สุดยอดเลยฮะลูกนี้หลวงปู่รอดวัดนายโรงเขย่าดูมีน้ำหนักนะ แล้วลูกนี้นะ เขาก็ปิดตะกั่วนะ ผม เปิดดูหน่อยหนึ่งนิดหนึ่ง เอาเข็มค่อยๆแวกดูอ๋อมีตะกั่วปิดด้วย แต่ลูกนี้ผมไม่เปิดผ่านแน่นอนนะผมเดี๋ยวผมก็จะเก็บเอาไว้ใช้มันหายากมากเลยนะ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดู สุดยอดเลยนี่นะครับ หลวงปู่รอดวัดนายโรงซึ่งลูกนี้มันก็จะมีไขตะกั่วแต่มันขึ้นน้อยขึ้นไม่เยอะเดี๋ยว จะลองส่องดูเรื่อยๆเพื่อเห็น นี่นะฮะเนี่ยนะสีขาวๆเนี่ยไขตะกั่วเนี่ยนะครับแต่มันขึ้นไม่เยอะอ่ะเนี่ยเห็นไหมดันขึ้นมามีรูอากาศปุ๊บเขาก็จะดันสวนขึ้นมาถ้าอายุเขาได้นะ แล้วหลวงปู่รอดเนี่ยอายุก็เป็นร้อยๆปี ร้อยกว่าปีแน่นอนนะครับ นะฮะ ตาลายหน่อยนะผมก็รีบส่องให้ไวๆเพื่อที่จะหาไอ้ไขตะกั่ว นี่ตรงนี้ก็มีนะเนี่ยดันขึ้นมานะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ย เป็นไขตะกั่วดันขึ้นมา แต่ไม่เยอะ แต่เห็นว่ามี ตรงนี้ใช่ป่ะนี่ก็ใช่นะฮะเนี่ยมันดันขึ้นมาจากในซอก จากด้านในเลย นี่ก็ใช่ เนี่ยทิ้งนานๆเข้าไปนะเดี๋ยวเขาจะดันออกมาเยอะ อย่างลูกเนี้ยลูกนี้เห็นเยอะเลย ชัดเลย นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยไขตะกั่วเขาดันขึ้นมา แต่ลูกนี้เขาจะสีเหลืองอาจจะผ่านแบบ ผ่าน ยางไม้มานะเพราะยางไม้มันก็สีนี้นะสีน้ำตาลนะไขตะกั่วก็จะเป็นสีขาวแล้วก็แล้วแต่นะมันจะขึ้นมา เป็นทีก็เป็นสีไขงัว สีขาว แต่ลูกไม่เหมือนกันแต่เนี่ยนะจุดดูของผมเนี่ยนะเนี่ยนะไขตะกั่วเห็นไหมครับเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยแน่นๆเลยเนี่ยแน่นๆเลยอยู่ในร่องเลยเนี่ยอยู่ในรูอยู่ในขุมขนเลยเนี่ยแน่นๆเลยจับมานะฮะ แล้วดูรักน้ำเกลี้ยงในแห้งมานะฮะนี่ให้ดู นี่ยิ่งดูตรงนี้นี่เชือก จะเห็นได้ว่าเชือกนี่หมดอายุแล้วนะเชือกตายนะครับ ลูกนี้ผมก็ใช้อยู่นะ ผมพกใช้ดี4ลูกเลยอะ ที่เอวนี่ไขตะกั่วโอ้โหนี่ไหม ตรงนี้ครบเลยเนี่ย สวยๆเลยนะเห็นไขตะกั่วขึ้นน่ะสี เหลืองนวลๆแล้วก็รักน้ำเกลี้ยงนี่เหี่ยวย่นเลยนะแข็งโป๊กเลยนะแล้วก็เนี่ยเห็นไหม เชือก นี่เรียกว่าป่นแห้งเป็นเหมือนไม้แห้งอ่ะไม้ซากอ่ะไม้ตายซากอ่ะนะสวยๆเลยนี่ นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูนี่อ่ะกลับมาดูอีกที เห็นไหมฮะนี่นะฮะ มันขึ้นแบบเดียวกันอ่ะเนี่ยเต็มร่องเลยเห็นป่ะตรงเนี้ยเต็มร่องเต็มโอ้โหเต็มคาราเบลเลย นี่นะครับเนี่ยจะเกิดเป็นไขตะกั่ว ถ้าได้ใช้ได้เสียดสีกับตัวเราอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นมันเลื่อมเลยเหมือนกันนะไขตะกั่วเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่ตรงนี้ชัด เห็นไหมครับเนี่ยนะ เนี่ยถ้าได้ใช้ได้เสียดสีกับมือกับเอวกับตัวเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะมันเลื่อมเลย สวยมากวันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้ชมนะเพราะว่ามันเล็กมากเล็กมากจริงๆนะสุดยอดเลยเนี่ย ผมว่าเล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะของหลวงปู่รอดวัดนายโรงวันนี้ก็เอามาแบ่งปันทำคลิปให้ดู สวยๆนะครับ ของดีนะฮะ เหลืออยู่ อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะต้องเอาไปพิสูจน์นั่นก็คือการเทสอันเนี้ยดูด้วยสายตาดูด้วยอะไรจากที่ประสบการณ์ของผมนะ โอเคเนี้ยผ่านละเหลืออย่างเดียวคือผมจะต้องเอาไปเทสสัมผัส พลังพุทธคุณที่หลวงพ่อหลวงปู่เขาบรรจุใส่ลงไปนะฮะอันนี้เขาจะต้องมีพลังพุทธคุณอยู่แล้วนะฮะ แต่เนี้ยผมก็ต้องเอาไปเช็คอีกทีหนึ่งจากครูบาอาจารย์ของผมนะครับ มันถึงจะเรียกว่าครบ เครื่องจบกระบวนวัน เราไม่ได้ เล่นแบบด้วยส่องด้วยตาด้วยหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยเอานี่ด้วย <laughs> ใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ผมเชื่อผมถึงห้อยแบบโอ้โห4-5 ลูกเป็นพวงเลยเนี่ยผมห้อยเนี่ยเอาให้ดูเนี่ยผ่านๆเชือกปึ๊บ นี่นะเนี่ยผมห้อยอยู่เนี่ย มีอยู่ลูกหนึ่งหลวงปู่บุญนี่เขาปลดไปแล้ว มีแฟนคลับ FC เข้ามาที่บ้าน ดูเขาดูไว้อีกลูกหนึ่งอีกตัวหนึ่งพอ เขามาเห็นในลูกนี้เขาขอเลย ขอปลดเลยเอ้านะผมก็แบ่งให้เขาไป นะเดี๋ยวเราก็ไปหาเอาใหม่ อันนั้นก็สวยอ่ะโหลองออกจากเอวลองออกจากของ คนใช้ <laughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามดูครับก็จะเป็นพวกเครื่องรางนะผมก็จะมีพวกเครื่องรางที่ผมเก็บสะสมมาพวกราหูพวกเบี้ยพวก งัวธนูอะไรพวกนี้นะผมเก็บสะสมมานานเลยแล้วก็เล่นตามหลักฐานนะไม่ได้ เล่นตามเทียนที่เขาเล่นนะอันนั้นเขากำหนดเขาเองนะอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาพอเขาเล่นเขาบอกเขาเล่นเขาสากลเขาซื้อขายได้เขากำหนดเองได้เก๊แท้นะของผมนี่เล่นตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะฮะเรื่องลายมือพยงพยันอะไรพวกเนี้ยรูปถงรูปถ่ายมันมีลายมืออยู่แล้วเนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหมพวกนี้มันพิสูจน์ได้นะ อันเนี้ยสำหรับผมนะถือว่าสากลของผมนะเพราะพวกนี้มันก็สามารถเวลาเขาไปชันสูตรอะไร หาหลักฐานก็เนี่ยนะฮะพวกนี้มันมี DNA มันมีลายมืออะไรอยู่เนี่ยมะความเก่ามันถึงไม่ถึงไอ้พวกนี้เขาสามารถพิสูจน์ได้ด้วยทางหลักฐานนะแต่เนี้ยเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงไอ้ DNA นั้นมันลึกเกินไปอันนี้เราก็มาพูดเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นหลักฐานที่เขา พิสูจน์ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย มันชัดเจนเนี่ยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันพิสูจน์ได้เนี่ย มัน โกหกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ อันนี้หลักฐานเขากำหนดอยู่แล้วกำหนดในตัวเก๊แท้นี่เขาบอกอยู่ในตัวเลยนะฮะอันนี้สำหรับผมเนี่ยเป็นหลักฐานสากลเลยนะไม่ใช่แบบว่าแท้สากลตามที่เขาพูดกันนะ <laughs> เห็นแต่ข้างนอกแต่บอกแท้สากลอ่ะโอเคสวัสดีครับวันนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ รอบหน้าก็จะเป็นของหลวงปู่บุญนะ สวัสดีครับ